ส่งฟรีสุพรรณบุรีสองพี่น้องนะครับก็ HRV ลูกค้านะครับก็คันนี้ก็ได้โปรซ่อมฟรี 2 ปีนะครับ247 รายการเพราะลูกค้าสมัครสมาชิกมาแล้วนะครับใครที่อยากได้แบบนี้ก็อย่างที่แจ้งให้ทราบฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการออกรถ0 บาทตังไม่ต้องส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บ VAT กับคันนี้เลยครับ Honda HRV ปี 2017 นะครับไปแล้ว นะครับมาตากล้อง นะครับเราก็ทำความสะอาดให้ครบหมดแล้วนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ 10,000 กิโลเมตรเนาะ นี่ครับ ตามออเดอร์ลูกค้าเลยลูกค้าอยากได้แบบไหนพี่เสือไม่เคยขัดจัดให้ตลอดนะครับ รถสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ นี่ครับยางอะไหล่โอ้โหอยู่จริงนะครับยางอะไหล่ครบหมด นะครับรถเราร้านเราไปก็คือพูดง่ายๆคือปรับสภาพพร้อมใช้งาน ปรับสภาพพร้อมใช้งานนะครับทุกคันนะ อยากได้คันไหนก็ทักได้เลยนะครับเราจำหน่ายรถยนต์กว่า100 คันนะครับมีเก๋งเล็กเก๋งกลางเก๋งใหญ่เนาะ นะครับ กระบะก็มีแคปเอามีครบหมดแหละนะครับนี่ ห้องเครื่องสวยๆ นะครับแล้วก็วารันตีคันนี้ก็ซื้อสดนะครับก็ครึ่งล้านนะครับก็1เราไม่เก็บแวตนะครับเราไม่เก็บแวต2เราโอนให้ลูกค้าฟรีนะครับทุกคันในร้านเนี่ยเราโอนให้ฟรีหมดนะครับแล้วก็1 2ไม่เก็บแวตนะครับแล้วก็ส่งฟรี2พี่น้องสุพรรณบุรีและยังได้วารันตีสุดพิเศษซ่อมฟรี2 ปี247 รายการฟรีค่าแรงค่าอะไหล่ทั่วประเทศไทยใครจะไม่ชอบใครจะไม่อดใจไหวถ้าใครอยากเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวพี่เสือมาติดตามกันได้แต่ตอนนี้ขอไป2พี่น้องสุพรรณบุรีก่อนไป่ะนะครับขึ้นรถได้เลยไป2พี่น้องสุพรรณบุรี กล้องถอยใช้ได้นะ ไปแล้วสุพรรณบุรี สองพี่น้อง โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองเทสให้นะครับก็กระจกข้างนะครับก็ เปิดปิดได้ลงหมดนะครับ กระจกข้างพับได้นะครับอันนี้มันเป็นพื้นฐานนะแต่ว่า ก็ควรจะรู้ไว้นะครับ แล้วก็วิทยุฟังได้แน่นอน
และบทพระนางทานแรกนาขวัญดังนี้
นะครับ
เสียงผ้านุ่งปีนี้
ฮะเห็นไหม
มาก
วิทยุใช้ได้นะครับ แล้วก็ระบบแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ แล้วก็เกียร์ทุกอย่างใช้ได้หมดครบถ้วนนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาได้ 10,000 โล ลูกค้าจะเปลี่ยนถัดรอบต่อไปก็คืออีก 10,000 โลนะครับ โอเคนะครับป่ะสองพี่น้องสุพรรณบุรี
ปิดให้สนิท
โอเคนะครับ ใครที่อยากได้แบบนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมออกรถง่าย ไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้ ขออย่างเดียวอย่าติดแบ็คลิสต์เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดซื้อสดก็เป็นอย่างนี้ครับ ซ่อมให้ฟรี 2 ปีนะครับ ก็ 247 รายการทั่วประเทศไทยนะครับ ถ้าใครอยากได้แบบนี้ทักแชทข้อความได้เลยนะครับ อย่าเพิ่งซื้อรถกับใครถ้ายังไม่ได้ดูผมพี่เสือ TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ